นั่งทำอะไรคะ
กำลังซ่อมโทรศัพท์ให้คุณยายครับ มันอืดมันอืด
อืด
ครับ
ตาทำถึงไหนแล้วเอ่ย
ไปดูสิ
นู่นข้ามบิ่งแล้วนะคะ แบบแบบไว ไปแล้ว <laughs> เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ ไม่ให้ทำนาก็ไม่ยอมหยุดนะคะ กลัวเหนื่อย แต่แกชอบ ก็เลยปล่อยค่ะ แล้วว่าจะให้หยุดนะคะ กลัวคนแก่เหนื่อย แต่คนแก่ไม่ยอมหยุดค่ะ เราว่าจะเปลี่ยนเป็นไร่นาสวนผสม แต่คนแก่ไม่ไม่อยากหยุดก็ต้องทำนาต่อนะคะ <laughs> ปล่อยให้คนแก่สนุกไปก่อนค่ะ อะไรแก้วอซอตีนพ่อ
นี่ครับ เอาซ้อว่าไงลูกหืม ว่าไงครับคนสวย
อืม
คนสวยไปไหนมาลูกเมื่อคืนคนสวยหลับดีไหมหืม คนสวยหลับดีไหมครับ หืม
สบายเลยค่ะ
คนสวยหลับดีไหมลูก หืม คนสวยหลับดีไหมลูก วันนี้ทำไมสวยจังเลย วันนี้ทำไมสวยจังเลยสวยจัง
เนื้อนุ่มนุ่ม
สวยจังเลยช่วงนี้
แก้วเขาหน้าตาเขาก็จะเหมือนอ้อยนะคะ เขาเป็นคนหน้าตึง <laughs> ดูกัน ก็ดูแม่หนูสิคะแม่หนูหน้าธรรมดาก็ยังตึงอยู่เลย
พี่อ้อนครับ
<laughs>
ไหนลูกสาวไปไหนลูกชายไปไหนลูกชาย
โอเคนอนอยู่ตีนพี่นนท์ค่ะ
ข้างหน้าหรือยังแปรงฟันหรือยังดูสิ
อุ้ยจมูกยังเลยค่ะ
แปรงฟันดูสิ
อย่ามาส้มหนูนะคะ
แปรงฟันหรือยังมา เว้ยขี้ตาเว้ยเนาะ
แกะให้หนูหน่อย
แปรงฟันหรือยัง แปรงฟันหรือยัง
แกะให้หนูหน่อยสิคะ
แปรงฟันหรือยังครับโอ้ยขนใครมาติดเนี่ย
ฮะ
ขนใครมาล่วงติดพ่อเนี่ย
ฮะ ฮ่า
ขนใครมาล่วงติดพ่อเนี่ยอาจจะ ไป
เดี๋ยวเขาอยากกระโดดพ่อปล่อยเขา
ไปหาแม่ไป ไป
แกไปดูตาไปไปพ่อไปเดินลงไป
ไปแก้วมามา
ไปแก้วแก้วแก้วจ้าแก้วจ้า
แก้ว มาเร็ว มา
ไปลงนาลูกลงนาไปกับพ่อแล้ว
มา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  มาเร็วมามามาตรงนี้
ไปเลยไปเลย
มามามา
ไปเลยค่ะ
มาเดินมาเดินมาเร็ว แก้ว
หนูคันค่ะพ่อขอเวลานิดนึง
แก้วครับ
<laughs>
แก้ว
เพราะมันคันนี่ค่ะ
แก้วไปเที่ยวไปลูกไป
เพราะมันคันค่ะ
แก้วไปเที่ยวไป
ไปเดินไปเลยครับ
นู่นนู่นล่ะนู่นล่ะ
โอ้ชิลมาก
เดี๋ยวว่าไงจิว
หลังจากที่นอนดูตาทำนาเหนื่อยมากก็ผมก็จะหลับแล้วครับ <laughs> หมูมานะคะ สบายเกินสบายเกินเอาแก้วไม่มาเหรอลูก เราจะไปท้ายนานะคะ <laughs> คันอะไรเนี่ยแก้วเนี่ย ตาก็ยังทำไปเรื่อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปเถอะ
ป้าป๋ามะเขือไปหมดเลยครับ จัดเลยครับป้าป๋าจัดเลย
ธรรมดาไป ปลูกแบบนั้นไม่ได้กินหรอก
มีอาชีพมีอาชีพ
นะคะ คุณตาเราลุยลุยแย่งทำไม่ได้นะคะ ไม่ยอม
เก็บครับเก็บครับเก็บครับ สองรอบประมาณ
ไอ้ ก้อนทั้งทั้งแถวรอกันหน้ามันดินมันแน่น
อ๋อ
ไป ปล่อยให้คุณตาทำไปค่ะ
คาดมาที่นี่
เอาค่ะ
โอ้
อ๋อ เปลี่ยนบิ้ง
โอ้
บิ้งนี้เสร็จแล้วอ่าทีนี้เปลี่ยน อ๋อ นี่คือการเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้ปิ้งบิ้งหนึ่งต้องถอดผานไถออก แล้วก็ยกแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเอาหน้าไม้ป้าก่อน เอาหน้าให้ป้าก่อน
อ่า แล้วก็มาทางนี้ อ่า วิธีการของคุณพ่อนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ แล้วก็ป้าย อ้าว ไม่ได้ล็อก <laughs> ปรับทีปรับห่าง ปรับแรงเบาแรงมากได้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นการดูคุณตาของเรา ไถนาด้วยรถไถเล็กนะคะ ใช้คล่องมากๆเลยพ่อ เช้านี้อากาศดี เขยก็ไปไปเอาน้ำมาให้ โอ้ยสุดยอดจริงๆ อ่า เอาลองดูอาจารย์ลองดู <laughs> ว่าจะปิดคลิปอะ คุณอาจารย์จะทำต่อ ทำเป็นเหรอคะ
ครับ
ทำเป็นเหรอคะ
โอ้ยสุดยอดครับทุกอย่าง มีอะไรที่พระสุดทำไม่เป็น
มาชมอาจารย์อีกอีกหน่อยนึงค่ะ <laughs> ปิดคลิปไม่ได้ละต้องชมต่อ <laughs> โอ้โหไถเก่งจริงๆค่ะ มีอะไรที่ท่านทำไม่เป็นบ้างนะคะ ตาก็เตะฝุ่นกระจายให้ลูกเขยค่ะ <laughs> ช่วยกัน เอา หมดคุณยายเก็บดอกไม้ตรงโน้นค่ะ เราก็จะเย็บขันดอกไม้ขึ้นบูชาแล้ว
มืออาชีพครับมืออาชีพ
ถ้ามีนาเยอะกว่านี้ โอ้โห พ่อเฒ่ากับลูกเขยค่ะ ก็สิม่วนกุ๊บ ทำไม
คนเขาปรับโลกมันยางมันมันเป่าหลายมันสิไว้เป็นไว้บริเวณ
อ่า พอพอพอเบรกก่อน ให้ป้าป๋าต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นนะครับทำธุระอย่างอื่น เดี๋ยวก็จะไปดูว่าที่เขาจะมาเอาดินมาถมที่นะเขาจะว่ายังไงนะเดี๋ยวผมไปทำคลิปหวยให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมให้ป้าป๋าลุยต่อ บ๊ายบายครับ
เหนื่อยก็พักนะคะ เช็คหวยเช็คอะไร ทำงานต่อ พบกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ